วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod ภาพ Minecraft นะครับ จากภาพแบบนี้กลายเป็นภาพแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยมาครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องเข้าไปโหลด OptiFine ก่อนนะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับผม มันก็จะโหลดลงมานะครับ เอาอันนี้ผมโหลดไปแล้วนี่โหลดใหม่ครับไม่เป็นไร เนี่ยครับมันกำลังโหลดอยู่นะครับ แล้วก็เราก็ต้องมาโหลดอะไรไม่รู้อีกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย shader หรือเปล่า ผมอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดลงมาอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ OptiFine แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วกดตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วกดโอเค แล้วก็พอเราเข้าเกมมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดที่ Option Video Setting แล้วก็ไปที่ Shader นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดเลือกตรงนี้นะครับ อะไรไม่รู้เนี่ย folder folder เอ้ย เฟอร์โฟโฟอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เอาที่เราดาวน์โหลดเนี่ยไอ้ BSL อะไรเนี่ย เราก็ลากลงไปเลยนะครับ อันนี้คือผมลงไปแล้วเดี๋ยวผมลงซ้ำไปเลย นี่นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็เข้าเกมดูได้ แล้วก็กดตรงนี้นะ โป้ง ครับ ตอนนี้เราก็ลง mod เสร็จติดไปที่เรียบร้อยนะ นี่นะครับผม ภาพก็จะสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ก็จะแหลกนิดนึงนะ แบบโคตรแหลกอะ่ะ นี่ครับผม ภาพก็สวยมาก สวยที่สุด โคตรสวย สุดๆครับผม นี่ก็คือลง mod ติดแล้วนะ ไปแล้วครับผม